สรุปผลรายการศึก ONE ลุมพินีครับ สัปดาห์ที่ 101 นะครับ 101 นะครับ ก็ดุเดือดเลือดพล่าน มีนับมีน็อก ครบทุกรสชาติเลยนะครับ เดี๋ยวไปไล่เรียงคู่มวยหน่อยครับ ผลมวยทุกคู่เพิ่งจะจบลงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนี่โอ้โห นักรบแฟร์เท็กซ์นี่ทำช็อกก่อนเพราะโดนนับก่อนนะครับ โดนเตะก้านคอเนี่ยนึกว่าจะไม่ลุกซะละ แต่พอลุกขึ้นมาได้นี่ก็ไล่ถล่มผึ้งหลวงบ้านแลมบ้าซะแบบเละตุ้มเป๊ะนะครับ ยกแรกโดนนับแล้วก็มาได้นับคืน ยก 2 นี่ถล่มไป 2 นับอีก 1 น็อกนะครับ ผึ้งหลวงวันนี้ต้านไม่อยู่จริงๆนะครับ ก็ต้องยอมรับว่านักรบแกร่งทั่วแผ่นนะครับ นักรบชนะน็อกยก 2 ครับ รับโบนัสไป 350,000 บาทนะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมผึ้งหลวงด้วยนะ ก็สู้สุดใจจริงๆ ระยะหลังนี่โดนหนักๆหลายไฟต์ละ ผึ้งหลวง ส่วนคู่รองครับ โชคปรีชา พีเคแสนชัยครับ ยกแรกนี่โดนฉลามดำ ส.บุญมีฤทธิ์นี่ล่ออยู่ตัวเดียว ยก 2 เร่งชุดเดียวผ่านครับ หนักแรงกว่าเยอะนะครับ ถล่มน็อกไปในยกที่ 2 สำหรับโชคปรีชารับโบนัส 350,000 บาทนะครับ ส่วนคู่อื่นครับ ขุนศึกซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ครับ ชนะน็อกยก 3 กานิจอเยฟจากอุซเบย์นะครับ รับโบนัส 350,000 นะครับ เพชรวิชิตสิงห์มาวินครับ บดเอาชนะคะแนนหยกสิทธิ์ซอรถ ซันเดย์บูมเด็กเซียนครับ แพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ ช.เกตวีนา หนุ่มสุรินทร์หยุดไปนาน แต่ว่าโอ้ร่างกายยังยอดเยี่ยมอะ เหลือเชื่อว่าหยุดไปปีกว่า ไม่มียุบเลยวันนี้นะครับ ล็อกกี้วอวันทวีครับ โดน 2 นับไล่ไม่ทัน แพ้คะแนนตุยลินทัศน์จากเมียนมานะครับ อาวาดกอร์ดอนครับ ดาวรุ่งวัย 18 ปีจากอิสราเอล น้องชายฮวนกอร์ดอน โอ้วันนี้แลกเดือดเอาชนะคะแนนเอมุยจากเมียนมาแบบสุดมันนะครับ น่าติดตามนะ อาวาดคนนี้อยู่กับ JP อ่ะเก่งเลยอ่ะ อายุ 18 เองนะครับ แล้วก็เอนโซกาลิดครับ ชนะคะแนนลูอิคากิซากินะครับจากญี่ปุ่น ดีโอนาต้าสอเทพพันธ์ครับ ชนะน็อกยกแรกก้องโพชัยลาวล้านช้าง ถล่มลำตัวนะครับ แล้วก็กาเบรียลโมรามครับ แพ้คะแนนเนฟิเซนะครับ ส่วนคู่ 1 คู่ 2 นี่ก็เป็นกติกา MMA นะครับ คู่แรกเนี่ยฟิลิปปินส์แพ้คู่ 2 ฟิลิปปินส์ชนะนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะใครได้ดูไหม มาคุยหลังเกมกันหน่อยสำหรับ ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 101 นะครับ 101 คู่ไหนที่เป็นประเด็นนะครับ แล้วก็ชอบคู่ไหนให้ใครเป็นนักชกยอดเยี่ยมประจำค่ำคืนนี้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยโชคปรีชา โอ้ร่างกายโคตรดีเลยภาคนี้ ส่วนนักรบก็แกร่งทั่วแผ่นขุนศึกซูเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์น่าจะเป็นนักมวยคนต่อไปที่ได้ขึ้นสัญญา ONE ใหญ่ในรุ่นใหญ่นะ น่าติดตามมากๆอ่ะก็ประมาณนี้ครับ